สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 667 ค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 30 ค่ะ เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะ พี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆขาน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ1วันน้องมา2รอบจ้ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่1ของเย็นวันอาทิตย์เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาสมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ เก่าสวยจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะคะรายการที่2จ้ะ หลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างปี20จ้ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่2จ้ะต่อไปเป็นรายการที่3นะคะรายการที่3เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะ ปี2469นะคะพิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ เหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะปี2469นะคะ รายการที่3จ้ะต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะพี่ๆขารายการที่4เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาสมเด็จเก่ารายการที่4นะคะต่อไปเป็นรายการที่5จ้ะ รายการที่5เป็นเหรียญพระพุทธปางอุ้มบาทนะคะพี่ๆขา ด้านหลังหลวงพ่อใจค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อใจวัดเสด็จนะคะ รายการที่5จ้ะต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะรายการที่6เป็นพระปิดตายันยุ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะรายการที่6ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณจ้ะ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณวัดศาลาสองพี่น้องนะคะ รายการที่7ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8ค่ะเป็นพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่8ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งนะคะ รายการที่9จ้ะ ใต้ฐานมีตอกโค้ด94นะคะ หลวงพ่อทบรายการที่9จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่10หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดจ้ะ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสจ้ะ ด้านหลังเป็นพระศิวลีค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสพร้อมใช้งานนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยมีตราปั๊มของวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่11จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะพี่ๆขา12เป็นเหรียญคุกเข่าปี17ค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ อายุครบ8รอบค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อแดงปี17ค่ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงปี17ค่ะ รายการที่12นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ รายการที่13ค่ะพี่ๆขา พระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ รายการที่13ค่ะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้ารับ2รายการ300 บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระท่ามะปรางจ้ะ พระท่ามะปรางรายการที่14ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ15หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะอยุธยานะคะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะพี่ๆขารายการที่15นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นเหรียญไหว้ข้างค่ะของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะมีต่อโค้ดตัวเลข96จ้ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่ๆขา เหรียญไหว้ข้างหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะรายการที่16ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18เป็นสมเด็จพระเจ้า5พระองค์ค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จพระเจ้า5พระองค์นะคะรายการที่18จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ 19 เป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะ สมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 19 จะเป็นเนื้อดำค่ะพี่ๆขาสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระร่วงค่ะ พระร่วงลางปืนนะคะ รายการที่ 20 ค่ะพี่ๆขา พระร่วงลางปืนจ้ะรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆขารายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ จ้ะ200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆขาแต่พี่ๆรับ2รายการ300 บาทนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง20 รายการจ้ะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ